สวัสดีครับมาดูกันต่อเลยนะครับในเซตที่2นะครับ rerun นะครับเอเชียนเกมปี 2010 นะครับลูกแรกนะครับไทยจะได้เสิร์ฟนะครับ โดยดูศิริวัฒน์สาขานะครับ ลูกแรกเสิร์ฟตัดยอดมานะครับมาเลเซียโยกขึ้นลูกนี้เตะไอตัวของพรชัยเขาแก้วนะครับดูครับภาพช้าครับ เด้งไปลงที่ ฝั่งของไทยเรานะครับ แต้มแรกเป็นของมาเลเซียครับ
นี่ภาพ นี่ภาพเลยสักครู่
สกอร์อยู่ที่ 1-0 ครับมาเลเซียจะได้เสิร์ฟ
กราฟเนี่ยก็จะเต็ม เอาล็อกอยู่
ไปลูกนี้ครับยังเปิดได้ครับไทยเราโยกขึ้นพรชัยเตะลูกนี้ติดบล็อกยังเก็บไว้ได้ครับสุริยันเปชานโยกมาให้ ปุ้ยไหมรอบ2โอ้โห โดนยังไงครับ โดนมาเลนะครับ แต่บล็อกไม่อยู่นะครับเป็นแต้มของไทยนะครับ สกอร์อยู่ที่1เท่าครับศิวัฒน์สาขาเสิร์ฟลูกนี้หนักมายังได้อยู่มาเล โยกขึ้นลูกนี้เตะออกไปครับโอ้โหมาดูภาพช้าครับดูครับเตะลูกนี้ น่าจะโดนปลายเท้านะครับออกเยอะเลยครับ เป็นแต้มของไทยครับ มาเลยงงแล้วครับลูกนี้ สกอร์อยู่ที่ 2-1 ครับ ไทยจะได้เสิร์ฟ ไทยเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟมาหนักมายังได้อยู่ครับมาเลเซียเตะลูกนี้ติดบล็อก พรชัยเขาแก้วครับดูภาพช้าครับเก็บมานะครับวิ่งไปเตะโดนขาของพรชัยเขาแก้วนะครับลงฝั่งของมาเลเซียไปเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ ไล่ตามบล็อกจนทันนะครับพี่ปุ้ยครับ สกอร์เป็นของไทยนะครับขึ้นไปเป็นที่3-1ครับ สายสั่งตายเสิร์ฟลูกนี้ยังไงครับ โอ้โห ออกหลังไปนะครับกรรมการให้เป็นแต้มของมาเลเซีย สกอร์อยู่ที่2-3มาเลเซียเสิร์ฟ ลูกนี้ยังไงพลิกเน็ตไปพี่ปุ้ยเก็บได้โยกขึ้นมาเตะลูกนี้โอ้โห ถึงกระจุกแล้วครับลูกนี้ ยัดเข้าเต็มลำตัวเลยครับ สุดจริงๆครับ แต้มของไทยนะครับเมื่อกี้4-2ครับ ไทยเสิร์ฟลูกนี้โอ้โห ยังอยู่ที่หัวเน็ตนะครับยังไม่ข้ามนะครับสายสั่งตายนะครับ ดูเกมเสิร์ฟของมาเลเซียครับ3-4มาเลเซียเสิร์ฟไปลูกนี้พี่ปุ้ยเปิดได้ โยกมาลูกนี้เตะโดนบล็อกครับของโดนแขนไหม ยังไง ยังเก็บได้อยู่ กรรมการตัดสินให้เป็นแต้มของมาเลเซียนะครับตอนแต้มเมื่อกี้นะครับ สกอร์ขยับขึ้นมาเป็น4เท่าครับ มาเลเซียจะได้เสิร์ฟปัดยอดไปลูกนี้โอ้โห ไม่ทันครับสุริยันเปชานนะครับ หยอดลงหน้าซ้ายเลยนะครับ ตอนนี้มาเลเซียขึ้นนำไปแล้วครับเป็น5-4ดูลูกเสิร์ฟลูกนี้ได้ไหมไม่ข้ามเหมือนกันครับ เช็คเน็ตนะครับว่าเน็ตตึงไหมนะครับมาเลเซียนะครับ มาดูไทยจะได้เสิร์ฟครับสกอร์อยู่ที่5เท่าครับสายสั่งตายจะทำงานไหม ดูลูกนี้ยังอยู่ครับมาเลเซียโยกขึ้นไปไปมาติดเกี่ยวพรชัยเค้าแก้วลูกนี้ใส่เน้นๆเลยครับไม่มีบล็อกด้วยครับโอ้โหดูจังหวะเทครับเต็มข้อนะครับ ดูครับ สุดยอดจริงๆครับพี่ปุ้ยพรชัยเค้าแก้วนะครับ ยังอยู่นะครับตอนนี้ไทยยัง ขยับสกอร์ขึ้นมา แซงอีกครั้งนะครับเป็น6-5ครับไทยจะได้เสิร์ฟโดยสายสั่งตายเสิร์ฟลูกนี้สั่งตายเรียบร้อยครับดูครับดูจังหวะนี้ครับ ช่องขวาโอ้โหสุดนะครับไม่มีใครรับได้เลยนะครับลูกนี้ เข้าช่องนะครับโอ้โห สุดเท้าแล้วยังรับไม่ได้นะครับ แต้มอยู่ที่7-5ครับ ไทยจะได้เสิร์ฟมาลูกนี้ยังได้อยู่ได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โห เป็นแต้มของ ไทยนะครับ ขยับขึ้นไปเป็น8-5นะครับตอนนี้ หยอดมาลูกนี้มาเลเซียโอ้โห แตกนะครับมาเลเซียนะครับ ยังไม่ได้นะครับ เริ่มหนีห่างแล้วครับไทยเรา สกอร์อยู่ที่9-5ครับไทยจะได้เสิร์ฟมาหนักมาเปิดได้สบายครับลูกนี้มาเลเซียขึ้นไปเตะติดบล็อก โยกมาลูกนี้ไทยเตะโอ้โห บล็อกติดแล้วนะครับสำหรับไทยนะครับแต่เตะกลับมาโดนบล็อกของมาเลเซียคืนนะครับ มาเลเซียจะได้เสิร์ฟครับ6-9ครับ เสิร์ฟลูกนี้แต่หยอดไปยังได้อยู่โยกขึ้นลูกนี้เตะโอ้โหข้ามหัวมาเลยครับลูกนี้ดูครับจังหวะเตะ โอ้โห สูงจริงๆนะครับลูกเตะของพรชัยเค้าแก้วนะครับ เป็นแต้มของไทยครับ สายสั่งตายจะทำงานไหมลูกนี้ดูปั้ง ได้ไหม ปุ้ยบล็อกยังไงครับ โอ้โหไม่ได้นะครับเป็นแต้มของมาเลเซียนะครับ ขยับขึ้นมาเป็น7-10ครับมาเลเซียจะได้เสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ทัดเน็ตแล้วก็เข้าช่อง ของ พี่ปุ้ยพรชัยไปเลยนะครับ เป็น8-10แล้วครับเริ่มจี้มาแล้วครับมาเลเซีย เสิร์ฟไปอีกอุ้ย ลูกนี้นะครับ ดิวนะครับศิริวัฒน์สาขานะครับพี่ดิวนะครับเปิดแตกไปนะครับลูกนี้ เสิร์ฟดีครับมาเลเซีย9-10ครับ ดูจังหวะนี้จะได้อีกไหมพี่ปุ้ยเปิดได้ครับลูกนี้ยกขึ้นเตะโอ้โห จังหวะเตะ ล่อเต็มแข้งเลยครับปึ้งโอ้โห ตัวยกของมาเลนี่ต้องหลบให้ไวเลยนะครับ เป็นแต้มของไทยครับ สกอร์ขยับหนีออกไปอีกครับเป็น10-9อีก11-9นะครับขอโทษครับเสิร์ฟมาลูกนี้ ยังเปิดได้อยู่มาเลยไปติดบล็อกครับ โยกขึ้นให้พรชัยใส่เข้ามาอีกยังได้อยู่ครับ มาเลเซียเตะอีกลูกนี้โอ้โห สุดครับแลกบล็อกแลกเตะกันครับแต้มนี้ครับกว่าจะได้นะครับต้องเตะกันคนละ 2-3 ครั้งเลยทีเดียวนะครับ มาเลเซียขยับมาเป็นที่10-11ครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหยาวออกข้างไปครับ เป็นแต้มของไทยครับ ดูซ้ายสั่งตายจะได้เสิร์ฟครับ12-10ครับ เสิร์ฟหนักมาลูกนี้โอ้โห ไม่ข้ามนะครับ จังหวะอัดมาที่หน้าขวานะครับโดนตาข่ายนะครับเป็นแต้มของมาเลเซียครับ11-12ครับมาเลเซียเสิร์ฟลูกนี้พรชัยยังเปิดได้ โยกมาหลังสนามโอ้โหบิดตัวฉีกออกเลยครับดูครับบิดตัวฉีกโอ้โห ครับ ลูกนี้ครับ งงนะครับมาเลเซีย เป็นแต้มของไทยครับ13-11สายสั่งตายจะได้เสิร์ฟครับจังหวะโยนของพี่สุยยังโยนมาโอ้โห อัดเร็วนะครับอันนี้กะจะทุบหน้าซ้ายเลยนะครับ ก็ไม่ข้ามอีกครับ แต้มของมาเลเซียครับ12-13แต้มนี้ดูสูสีนะครับมาเลเซียเสิร์ฟ ยังไงโอ้โหใส่เน็ตอีกแล้วครับโฆษณาเน็ตอย่างเดียวเหมือนกันครับ เป็นแต้มของไทยครับ14-12ครับ ไอเสิร์ฟลูกนี้ยังได้อยู่ครับมาเลเซียยกขึ้นไป ยังโอ้โห ครับจังหวะตามไปเก็บนะครับแต่ก็มันกระดอนออกด้านหลังไปแล้วนะครับ แต้มของมาเลเซียครับ13-14เสิร์ฟไป ลูกนี้โยกมาเทโอ้โหท่วมบล็อกครับ ดูครับจังหวะเทคโอ้โหเหนือบล็อกเยอะครับ ลูกนี้ ไทยก็จะหนีออกไปแล้วครับ เป็น15-13นะครับ มาดูลูกเสิร์ฟของ สายสั่งตายกันอีกครั้งครับปลายเกมแล้วครับ ข้ามไม่ข้ามมาแล้วมาเลเซียเปิดได้โยกเข้าไปลูกนี้ขึ้นแต่ยอดมา ยังเก็บได้ครับไทย ใส่คืนลูกนี้โอ้โหท่วมบล็อกอีกรอบครับ ดูครับปังโอ้โห ร้อยครับ คุยพรชัยเขาแก้วนะครับ เตะหายเลยครับลูกนี้ ดูเสิร์ฟของไทยครับสกอร์อยู่ที่ 16-13 เสิร์ฟลูกนี้อัดมาที่หน้าซ้ายครับยังยกได้อยู่มาเลเซียเตะเร็วลูกนี้ยังเกี่ยวได้อยู่ ยังไงซันแบ็กลูกนี้ยังติดบล็อก กรรมการ ให้เป็นแต้มของ มาเลเซียนะครับ โอ้โหน่าเสียดายนะครับมาเลเซียขยับมาเป็น 14-16 ครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีครับ อัดไปที่หน้าขวานะครับ ที่พี่ปุ้ยพรชัยเค้าแก้วนะครับสุดเส้นเลยครับ เป็น 15-16 ครับเสิร์ฟดีไหมลูกนี้พลิกเน็ตยังได้อยู่ครับพี่ปุ้ย ยกมาลุยทิ้งตัวเตะโอ้โหดูครับเต้นดีใจดีนี่โอ้โห ครับ มาเลเซียครับ ขยับมาเป็นที่16เท่าครับ มาเลเซียเสิร์ฟลูกนี้ไปยังเปิดได้ครับ ยกมาลูกนี้เตะใส่ตัวไปเลยครับพี่ปุ้ยบอกสั่งสอนสักหน่อยครับดูครับจังหวะเตะโอ้โห ครับอัดเต็มๆเข้าไปที่ลำตัวเลยนะครับ ลูกนี้ครับ ไทยหนีออกไปเป็น 17-16 ครับ จังหวะนี้สายสั่งตายเสิร์ฟโอ้โห อัดใส่หัวของ ตัวทำของมาเลเลยนะครับดูครับ สุดนะครับโอ้โห ชี้แล้วครับชี้เลย สุดยอดครับสายสั่งตาย 18-16 ครับไทยจะได้เสิร์ฟดูครับจะมีอีกแต้มไหม ใส่มาโอ้โหจี้มาที่เดิมครับยังได้อยู่มาเลยเตะลูกนี้โอ้โห ลอดเน็ตไปเลยครับ เตะลูกนี้นะครับ เตะลอดไปเลยนะครับเมื่อกี้ครับ ไม่ข้ามนะครับ เป็นแต้มของไทยนะครับ 19-16 ครับ เสิร์ฟอัดมาที่แบ็คครับลูกนี้ ยกขึ้นไปมาเลเซียเตะลูกนี้โอ้โหโดนตัวของ พี่ปุ้ยพรชัยเค้าแก้วออก ด้านข้างไปนะครับ เป็นแต้มของมาเลเซียครับ ไล่ตามมาอีกหนึ่งแต้มครับเป็น 17-19 ครับมาเลเซียจะได้เสิร์ฟลูกนี้พี่ปุ้ยเปิดสวยอยู่ ยังพอได้ลูกนี้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับดูครับจังหวะเปลี่ยนเท้าแตะหยอดใส่ตัวของผู้เล่นมาเลนะครับ โอ้โห กำปั้นนะมั่นใจแล้วครับพี่ปุ้ยครับสกอร์ขึ้นแท่นไปแล้วครับตอนนี้ไทยเรา 20-17 นะครับ จะจบเกมเลยไหมครับจากลูกเสิร์ฟ มาดูกันครับ เสิร์ฟลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับเกมครับในเซตที่2นะครับดูภาพช้าครับ เสิร์ฟเข้าช่องขวามาเนี่ยไม่ทันแล้วครับโอ้โห เกมนะครับสรุปผลการแข่งขันนะครับในเซตที่2นะครับทีมชุดชายนะครับ ไทยเอาชนะ มาเลเซียนะครับด้วยสกอร์ 21-17 นะครับสรุปผลการแข่งขันนะครับไทยชนะ 2-0 เซตนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย